ายละเอียดทุกอย่างนะสั่งซื้อเหยื่อที่ไหนอะไรที่ยังไงนะครับผมเห็นไหมตามในคลิปบ่อยมากเลยนะครับเวลาบอกก็ไม่ค่อยฟังนะ <laughs> บ่นซะเลย <laughs> แบบน้อยใจอะเวลาบอกก็ไม่ค่อยฟังอะนี่ไงนี่ไง
เอา อุ้ยโดนแล้ว
อุ้ยจับหางเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นโอ้
เนี่ยผมนะอ่ะ ลองน้ำจิ้มสะบัดใส่มือให้ อืมอืมโดน โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะ ก็เจอกันกับน้าศาล Fishing หนึ่งทริปนะครับผมวันนี้พามาตกปลาแม่น้ำนะครับผม ก็ บอกไม่ถูกนะว่าจะตกปลาอะไรแต่ในใจก็หวังจะเจอของใหญ่นะครับผมด้วย ไม้จิ้มฟันนะครับผม ก็เห็นเขาโดนกันนะก็อยากจะโดนมั่งลองลองมาตื้อๆดูครับ ก็เป็นชายน้ำน้ำลงแล้วนะ ที่ฝายก็ซ่อมเสร็จแล้วน้ำข้างล่างมันก็ลงนะครับผมวันนี้ก็มากับน้าอาเหมือนเดิมนะ ลืมของขึ้นไปเอาโอเคเดี๋ยวติดตามชมกันว่าวันนี้จะเจออะไรหรือเปล่านะครับผมอะไรกันนะงัดหมดเลย อุปกรณ์ก็เป็นชุด ยู แอล นะครับผมคัน ยู แอล เราจะเอาไม้จิ้มฟันมา งัดท่อนซุงใช่ไหม
กรีดลั่นเลย
<laughs> ใจมันรักนะครับ ก็เหยื่อที่ใช้ก็เป็นมินาชาติลัวนะ เซตอุปกรณ์ยังไงจิ้มชื่อคลิปแล้วจะเจอนะครับผม จิ้มตรงชื่อคลิปแล้วจะเห็นรายละเอียดทุกอย่างนะสั่งซื้อเหยื่อที่ไหนอะไรที่ยังไงนะครับผมเห็นไหมตามในคลิปบ่อยมากเลยนะครับเวลาบอกก็ไม่ค่อยฟังนะ <laughs> บ่นซะเลย <laughs> แบบน้อยใจอะเวลาบอกก็ไม่ค่อยฟังอะนี่ไงนี่ไง
เอา อุ้ยโดนแล้วถึงหัวเหรอ
อุ้ย เทโพจริงด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่
โอ้ยบอกเดี๋ยวโผล่เฉย
เฮ้ย
เดี๋ยว
อย่าหลุดนะขอร้อง
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
เฮ้ยง่ายไป
ง่ายไปสะบัดสะบัดให้ขาดเลย
อย่าอย่าขอร้อง <laughs> เทโพตัวแรกในชีวิตมาเถอะมามา
เอาว่ะเอาเรื่องว่ะ
มา
เอาเรื่องว่ะ
ตามไปนู่นแล้วเดินตามไปตื้นๆนะ
เอาไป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 
เฮ้ย
อย่ากรีดนะอย่ากรีดนะ อ๋อกูแล้วครับ
กันกูแล้วครับกันกูแล้ว โอ้โห น้าอามาช่วยคีบหน่อย
เดี๋ยวกำลังไป
เต็มปากเลย
กำลังไปกำลังไป
โอ้ตัวแค่นี้ก็พอใจแล้วครับผมขอให้เป็นเทโพจับหางเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นโอ้
เฮ้ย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 มันออกแดงแล้วนะอาอย่าเข้าต่ออย่าเข้าต่อ
โอ้ต่อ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 
ต่อต่อต่อ บอกแล้วไม่ชอบมาออกแรงใกล้ๆอย่างนี้ gripper ดีกว่ามั้ง
เออ ลืมว่ามี
มันมันจะล่ำขาคุณไหมจับสายไหม
จับดีกว่าวะ
เฮ้ยมันจะสะบัดเข้ามือนะอาสู้สู้สู้มาสู้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นปล่อยมันปล่อยมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ปล่อยมันก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตั้งท่าได้แล้ว
ใจเย็นใจเย็น
นั่นไงนั่นไงนั่นไงมันตั้งท่าได้แล้วมันจะไปอย่างเดียวเลยทีเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองโลได้ไหม
ได้ได้ได้
ตัวแค่นี้ก็พอใจแล้ว
ตัวแรกในชีวิตปลดล็อก
เออตัวแรกในชีวิตแต่เบ็ดเข้าเต็มปากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน
ห้ามไปน้ำตื้นแล้ว
เอ้ยขึ้นเลยปล่อยขึ้นเลย
มันจะวิ่งเข้าหานะอานะ ยอมเถอะอีพ่อเอ้ย กูเสียว ขมิบจนตูดไอ้เป็นนิสดวงแล้วเนี่ย
โหคีบยากว่ะ
กึบกึบกึบ
อยู่ปะวะ
yes
เยอะอยู่เหรอ
ไม่อยู่เหรอซ้ำ
ครับ
อันนี้อยู่แน่
เมื่อวานตัวแปดโลก็ไม่อยู่นี่โอ้ย
โอ้โห ยอดครับผม <laughs>
โอ้โห
เหยื่อมินนาวชาติลัวนะครับผมเมื่อกี้ตีกี่ไม้เองอะ
เออ
สองหรือสามไม้นี่แหละ
ไปไปจะขึ้นไปโม้ข้างบนดีกว่าแล้ว
เฮ้ยเราไปโม้ข้างบนกันดีกว่าคีบ gripper สองอันเลย
เต้นเอาไปลูก
เทโพตัวแรกในชีวิตของน้าศาลนะครับผม ก็เคยโดนมาหลายทีแล้วแต่ไม่ไม่ได้ตัวสักทีนะ โอ้สำหรับชุด ยู แอล สำหรับชุด ยู แอล อย่างนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะผมน่าน่าจะสามว่ะ
เดี๋ยวเดินลงไปชั่งเลยจะได้ตัว
เออแต่มัน
โอ้สองว่ะสถานสองไม่หน่อย
เออประมาณสองหน่อยๆ
ไม่ถึงสาม
แต่มันหนักจังอะ
กีแตกเลย
<laughs> ทำไมตัวไม่ใหญ่เหมือนของเขาเลยอะ โอ้แต่ตัวแค่นี้ก็พอใจแล้วนะ
โอ้ยปลดปลดล็อกแล้ว
เออปลดล็อกแล้วครับผม เดินทางมาสองปีนะผมถึงแล้วครับกำแพงเพชร yes มินนาวนะครับผมเหยื่อก็มินนาวชาติลัวนะเต็มเต็มปากเลยอ่ะ ใครบอกดำตื้นมันไม่กัด ดูขอให้ผ่านหน้า อ๋อ โอ้โห ตื่นเต้นมากครับ คือมันมันดีใจมากกว่าตื่นเต้นนะไอ้ตื่นเต้นไม่เท่าไหร่นะครับผมคือไม่เชื่อว่าจะเจอ โอเคครับผมสุดยอดได้คลิปนะวันนี้รอแล้ว
กำลังกำลังโอเค
ถ่ายรูปครับ น่าโดนครับ คิดว่าเป็นอะไรกระสูบ มันขึ้นไง
มันมันกัดปลาเมื่อกี้นะ
น่าจะมีฝูง
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย อ๋อ
เดี๋ยวเขาออก เฮ้ยน่าจะใหญ่นะน่ะ
แปะหลังคอเนี่ย นั่นน่ะเห็นตัวอยู่นะ
อ่ะมาแล้วโอ้ไม่ใหญ่เข้าต่อ นี่รอดแห้วนะครับผม
อย่างน้อยก็ไม่โดนเชือดวะ
อืม
โอ้โอ้
อ้าวมันดิ้นไปไหนหนีกล้องเหรอ นี่ครับผมนะอาก็รอดแล้วนะ ปลาอะไรก็นับหนึ่งนะครับผม
โอเค
รอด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 คอขาดแล้วนะ
ติดติดครับ เกือบเกือบเกือบ
โอ้โหแบบวันนี้ตื้นตันมากนะครับผมเมื่อกี้ตีไปสามสี่ไม้เองกำลังคุยกันอยู่เลยนะครับผมแต่ยังยังยังเล็กกว่าของคนข้างๆนะเมื่อวานเขาล่อไปแปดโลกว่านะครับ แต่ชุด ยู แอล เราแค่นี้พอใจแล้วนะครับผมไม่อยากเจอใหญ่หรอกใหญ่ก็ไม่รู้จะได้ตัวมันหรือเปล่านะ
นี่ ชุดนี้เลยเมื่อวาน
โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อนี่ครับ สามขีดแปดเหมือนกันนะอางัดแปดโลนะครับผมหน้าฝาย โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับหน้าก็รอดแล้ว
เขาได้ปลาแกงไปแล้ว
สาธุขอให้โดนอีกสักตัวเถอะเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
เล่นของได้ไง
<laughs> ไม่ต้องเอาตัวแย่หรอกสามสี่โลพอแล้ว ปีที่แล้วนู่นพวกน้าโอพาผมไปยืนตีนู่น กลางน้ำนะ <laughs> ตอนเย็นๆเวลาเขาโยนลูกปลาตายทิ้งนะมันขึ้นกัดบุ้ม เออแต่มันก็ไปกัดเหยื่อเรานะ แค่ลูกปลาลอยน้ำปลาตายลอยน้ำไปเฉยๆมันกัดน้ำบานเลย อืม เจมอยู่ตรงไหนเมื่อกี้มันบอก ใช่ไหม บอกแล้วขึ้นอยู่ที่เดิมนั่นครับน้าอาโดนแล้วฮะ โอ้โห
ย้อนย้อนย้อน
ย้อนน้าอาโดน โอ้น้าอาโดนกระสูบใหญ่นะครับผมเมื่อกี้
อ่าขันหักเลย
โลโลกว่าตัวนี้น่าจะโล หน่อยๆยกผิดท่าคันหักเลย
สองท่อนครับ
น่านำไปสองแต้มแล้ว แต่แต้มนี้ไม่คุ้มเลยอ่ะ โอ้โห
ตอนแรกนึกว่าเทโพ
งัดเทโพแปดโลไม่หัก
ใช่
กระสูบไซโลหัก
หักเลยคันเดียวกันด้วย
อืม
<laughs> ไม่ใช่ท่ายกท่าผิดด้วยแหละ
โอเค สบายตัวได้กลับบ้านก่อนแล้วทีนี้
เห็นเจี๊ยบ
อ่านเจี๊ยบยกขึ้นมาโชว์ดิยังไงก็หักแล้ว เก็บไกด์ไว้
นี่ครับ
โอ้โหมันดิ้นสะบัดใส่มือนะ สุดยอดครับผม
รอด
ถ่ายรูป
สองแต้ม
สองแต้มแล้ว ก็ดีแปดกรัม มีไข่นะจ๊ะ
มีขายเลยจ้ะ
คันคันหักยังมีพิษสงนะคนเราก็เอาเอาส่วนปลายทิ้งนะแล้วตีต่อนะผมโดนโดนปรากฏเฉยนะโอ้โหเลยจะหมันขนาดนั้นวะ
เฮ้ยพี่อ่ะนึกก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 ึกเลย ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วงงหมดแล้ว เทนแม่งมั่วจัดเลยตอนนี้ <laughs> งงกับเซนมากเลยผมอะ
อืมอืมโดน โดนอันเนี้ยปลาแดงบอกแล้วปลาแดงมันตบหลายทีแล้ว เฮ้ยกระสูบน้อย โดนนะครับผม แต้มที่สองก็มาแล้วเฮ้ยไม่ใช่ ตะเพียนอ๋อไอตัวนี้นี่เองถึงตบบ่อยจังว่าปลาแดง
จะแห่
ตะแห ตะเพียนแดงเนี่ย โอเคครับผมแต้มที่สองของเรานะครับ <laughs> ตามเขาทันละ ได้ถ่ายไหมเนี่ย ถ่ายอยู่ เดี๋ยวปล่อยไปเลยนะครับผม นี่
เต็งแต้มเดียวก็นำโด่งแล้ว สามกว่า
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะโอ้โหเล่นน้ำเปียกปอนกันหมดแล้วนะครับผม <laughs> ก็ฟุกนะครับผมประสบความสำเร็จกับเทโพหนึ่งตัวนะครับผมน้าอาก็กดกระสูบไปสองสามตัว
สองตัวเกิดปรากฏสองตัว
เออปรากฏอีกสองตัวนะครับผมผมก็เทโพน้อยตัวหนึ่งแล้วก็ปลากระแหนะครับผมพอแล้วนะกระดีก็ขาดกันกระจุยกระจายเลยนะ
ขันด้วย
<laughs> คันด้วยคันหักด้วยนะอาคันหักด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบคลิปแล้วนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ